สวัสดีครับกับผมนาย Chatchai Chanthong ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนหาดสำราญ วิทยาคม อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ตรังกระบี่ ปฏิบัติหน้าที่การสอน รายวิชาดนตรีสากล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกวันนี้นะครับ จะมานำเสนอ สภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาดนตรีสากล ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการนำไวโอลินเข้ามาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ โดยสภาพทั่วไปแล้ว เมื่อนักเรียนรู้ว่าได้ปฏิบัติไวโอลิน นักเรียนจะมีความกลัว ไม่กล้า นักเรียนมีความคิดไปเองว่ามันยากนะครับ เพราะโดยปกติแล้ว โดยสภาพชุมชน โดยสภาพความเป็นอยู่ โรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากเมือง นักเรียนไม่ค่อยได้เห็นนะครับ คนที่เล่นไวโอลิน ส่วนมากก็จะเป็นกีตาร์กลองเบสซึ่งเป็นเครื่องดนตรีทั่วไป เพราะฉะนั้นการที่นำไวโอลินเข้ามาใช้ในการเรียนการสอน จะต้องมีการคิดว่าทำยังไงให้นักเรียนเล่นง่ายนะครับ เพราะโดยพื้นฐาน นักเรียนคิดว่ามันยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนเห็นแล้วคิดว่ายาก ก็บางคนก็กลัวนะครับกลัวไปเลย ไม่กล้า เพราะฉะนั้นการที่นำไวโอลินเข้ามาในการฝึกปฏิบัติเราจะเน้น เราจะเริ่มนะครับในเรื่องของการดีดนะครับ ให้นักเรียนฝึกดีดเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ความชำนาญของมือซ้ายในการฝึกดีดบันไดเสียง D major นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนดีดคล้ายๆกับกีตาร์นักเรียนมีความรู้สึกว่าเอามันไม่ได้ยากนะครับเราก็ทำเครื่องหมายที่ไวโอลินไว้ให้มันตรงตามจุดนะครับ ที่กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนได้ใช้มือดีด นักเรียนจะมีความรู้สึกอ๋อ มันไม่ได้ยากมันไม่อ๋อต้องใช้คันชักซึ่งการใช้คันชักอ่ะ เราจะมาใช้ เมื่อนักเรียนฝึกปฏิบัติดี ได้มีความชำนาญ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนมีความชำนาญในการเล่นบันไดเสียง นะครับเราก็ค่อยเติมโน้ตเข้าไป นักเรียนฝึกอ่านโน้ตก็คู่กับการดีด นะครับนักเรียนจำโน้ต เพราะฉะนั้น เมื่อนักเรียนได้เล่นกันหลายๆคนดีดกันหลายๆคน ก็ นักเรียนบางคนก็ ช่วยดู นะครับเพราะฉะนั้น การที่ ใช้ไวโอลิน นะครับมาเป็นเครื่องดนตรี ในการเรียนการสอนในรายวิชาขั้นพื้นฐาน ตอนแรกก็คิดว่าเด็กน่าจะทำไม่ได้นะครับ แต่เมื่อเด็กรู้สึกว่าสนุก นะครับ โดยเราใช้แบบฝึกหัดขั้นพื้นฐานของการเล่นบันไดเสียงการอ่านโน้ต นะครับเพราะฉะนั้น เพลงที่นำมาใช้ นะครับ ก็คือเพลง Twinkle Little Star เป็นเพลงพื้นฐานทั่วไป นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะฝึก เพลงนี้เราจะใช้วิธีการดีด เพื่อให้นักเรียน เล่นเป็นทำนอง นะครับ ฝึกให้นักเรียนจำเมโลดี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียน ดีดได้แล้ว ขั้นต่อมาก็คือการใช้คันชัก นะครับ เราก็ใช้คันชักให้นักเรียนฝึกใช้คันชักขึ้นลง ในการใช้คันชักขั้นแรกๆนักเรียนอาจจะเสียงอาจจะ คุณภาพของเสียงอาจจะไม่ได้ดีนะครับเพราะตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาในการฝึก มือขวา เมื่อนักเรียน รู้สึกสนุกนะครับ สิ่งที่ตามมา ในการเรียนวิชาดนตรี ก็คือการนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นะครับ การที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงเล่นจริง มีการรวมกลุ่มกันจับคู่กัน นะครับ เพราะความสนุก เมื่อนักเรียนมีความสนุกนักเรียนต้องมีความอยากรู้และมีความชอบ มันจะ มีความไม่น่าเบื่อเกิดขึ้น นะครับ นักเรียนรู้สึกว่าอยากจะเล่นเพลงอะไรต่อไป เพราะวิชานี้ กับผมก็ได้นำโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม Sibelius เข้ามาเป็นตัวช่วยเสริม ให้นักเรียนมีความสนุกมากขึ้น โดยการนำโปรแกรมนี้มาเป็น rhythm นะครับ ก็มีกลอง มีเบส มีคีย์บอร์ดในการเปิดเป็น sound track ให้นักเรียนได้เล่น เมื่อนักเรียนเล่น โดยที่ใช้โปรแกรม Sibelius นักเรียนจะได้ควบคุมเรื่องจังหวะนะครับ มันนักเรียนจะได้ควบคุมเรื่องจังหวะไปในตัว เพราะฉะนั้น การที่นำโปรแกรมนี้เข้ามา ก็เป็นตัวช่วยเสริมนะครับ เป็นตัวช่วยเสริมให้นักเรียนรู้สึกสนุกนะครับ และมีความอยากเล่นนะครับ รู้สึกว่าอ๋อ ไวโอลินมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เออมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ โดยแผนการจัดการเรียนรู้จะใช้ชื่อว่า ไวโอลินสำเนียงเด็กใต้ เพลง Twinkle Little Star นะครับ ซึ่งก็เป็นเพลงที่สามารถต่อยอดต่อไปที่จะทำเป็นไวโอลินสำเนียงใต้นะครับ เพื่อจะอาจจะมาใช้เป็นในการบรรเลงรอยต่อไปนะครับ ก็โดยสภาพรวมแล้วนะครับ นักเรียนมีความสนุกนะครับ มีความสนุก แล้วก็จับกลุ่มกันนะครับ ในการอัดคลิปมาส่งครู ก็มีความตื่นเต้นนะครับ บางคนก็การชักก็ผิดบ้าง เสียงตัวโน้ตก็อาจจะไม่ตรงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของดนตรีก็คือการฝึกซ้อมนะครับ เหมือนที่คุณครูก็บอกเรียนว่าการฝึกซ้อมฝึกไปด้วยความสนุกนะครับ เราจะเกิดความชำนาญขึ้น วันนี้ก็นะครับได้มานำเสนอ สภาพปัญหาแรงบันดาลใจนะครับ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับ ขอบคุณครับ